يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงรายการเรื่องใกล้ตัวที่ถูกลืมพี่น้องครับวันนี้เรานะครับให้ค่าความสำคัญของชีวิตผู้ศรัทธาไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในสภาพแบบไหนแต่ว่าเขาคนนั้นคือผู้ศรัทธาจะสีผิวแบบไหนเขาคนนั้นคือผู้ศรัทธาเขาจะพูดภาษาอะไรแต่คนคนนั้นเป็นผู้ศรัทธาพวกเขาเหล่านั้นคือพี่น้องกันครับดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอยู่ประเทศใดใช้ภาษาใดสีผิวใดอิสลามเรียกร้องสู่ความเป็นเอกภาพและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวฮดะตุลอุมมะห์นะครับการให้ประชาชาตินั้นเป็นหนึ่งเดียวซึ่งมีในอิสลามนะซึ่งมีในอิสลามซึ่งมีความคิดนะครับนะมีคนนะครับได้เล็งเห็นค่าความสำคัญของผู้ศรัทธาว่าเป็นหนึ่งเดียวได้ยังไงเขาจึงบอกว่านี่ท่านมาดูตอนนมาซของมุสลิมผู้ศรัทธาสิเวลาใครเขาต้องการเรียกร้องให้คนนั้นน่ะมาจัดแถวก็ต้องมีคนโดนจัดอย่างนั้นอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับต้องจัดแถวตรงนี้ขึ้นต้นอ่าตรงนั้นลงมาหน่อยนะฮะทหารเวลาจะจัดแถวต้องนะทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับเป็นอะไรฮะเป็นการจัดแถวต้องมีคำสั่งอย่างนั้นอย่างนี้ออกมาเยอะแยะมากมายแต่นะฮะเรามาดูว่าผู้ศรัทธาเนี่ยนะจะเป็นผู้ที่มีความเอกภาพของเขานะเราจึงให้ดูว่าเขาเวลานมาซเขายืนแถวเดียวกันสีผิวจะไหนก็ตามแต่ยศจะนะกี่ดาวนะยศจะสีไหนก็ตามแต่แต่เขาอยู่ในสภาพเดียวกันนี่คือ การที่เรียกร้อง ให้ผู้คนนั้นมีความเสมอภาคกันดังนั้นนะฮะหัวข้อวันนี้นะครับซึ่งเป็นทำให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ศรัทธาเราต้องเป็นพี่น้องกันนะครับดังนั้นเราความเป็นพี่น้องกันนะครับในอิสลามนะฮะได้บอกไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับแล้วนะครับผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกันนะแบบไหนบ้างและความเป็นพี่น้องกันเนี่ยมีกี่รูปแบบเดี๋ยวเราจะมาพบกับวิทยากรนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับอาจารย์ยะยาโตมังงีจะให้ความกระจ่างแก่พวกเรานะครับว่าผู้ศรัทธานะครับหรือว่านะผู้ที่เป็นมุสลิมผู้ที่มีอีหม่านเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะเขามีความเป็นพี่น้องกันแบบไหนบ้างเรียนเชิญอาจารย์ยะยาโตมังงีครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิ
ท่านพี่น้องผู้ชมทุกท่านครับ เมื่อเราพูดถึงคำว่าพี่น้องกันเนี่ยนะครับ มันมีอยู่สองประเด็นด้วยกัน
ครับ
หนึ่งเรียกว่าพี่น้องทางสายเลือด
อืม
สองพี่น้องกันทางความศรัทธา
อืมครับผม
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เป็นผู้ที่ เกิดมา
เมื่อ
ในภาษาที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือ ร่วมท้องเดียวกัน แต่ว่าเราเกิดกันมาคนละพ่อคนละแม่
อือฮึ
แต่ถ้าว่าเรามีความศรัทธาเหมือนกัน
ครับ
เรียกว่ามุมินคือผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์เรียกว่าพี่น้องกันเช่นเดียวกัน
อ่าฮะ
ทีนี้ ถ้า ผู้ที่ มีความศรัทธาเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นผู้ที่มาเรียงกัน
อือฮึ
ถ้าศรัทธาเนี่ยบางคนอาจจะ มาที่หลัง แต่ว่า คือคนหนึ่งเนี่ย ก็หมายว่าอายุน้อยแต่ถ้าว่ามีความศรัทธาก่อน
อ่า ครับ
อีกคนหนึ่งอายุมากเพิ่งจะมีความศรัทธา
ความศรัทธาอ่า
อันนั้นก็ไม่ได้วัดกันว่าใครมา
มาก่อนมาหลัง
มาหลังแต่ว่ามาคำนึงถึงว่าความศรัทธาและออกมาในทางปฏิบัตินั้นใครมามากน้อยแค่ไหน
ครับผม
เพราะคุณภาพของคนเรานั้นเราเห็นได้จากซอฮาบะห์
ครับผม อือฮึ
ซอฮาบะห์นี่นะครับ เช่นอย่างกับอบูฮุรอยเราะห์
อ่าฮะ
อบูฮุรอยเราะห์นี่ปรากฏว่าท่านยอมรับอิสลาม มาเป็นศรัทธาเหมือนตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เป็นระยะเวลาประมาณสองปีท่านท่านก็เสียชีวิต
อือฮึ
ก็ใช้เวลาไม่นาน
ครับผม
แต่ถ้าว่าท่านเป็นผู้ที่รายงานหะดีษมากมาย
อือฮึ
เป็นคนที่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติของท่านนบี
อืม
ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวของท่านนบีท่านมีการสังเกตอยู่ทุกขั้นตอน
ครับ
จึงมีรายงานจากท่านมากเพราะท่านนั้นไม่ได้อยู่แบบ
อืม
อาอาศัย
อือฮึ
เขาเรียกว่าไงรู้ไหมเขาเรียกว่า อยู่กับนบีนั้นไม่ได้อยู่แบบอาศัยนบีอยู่
อืมแต่อยู่อย่าง
แต่อยู่แบบศึกษานบี
อ๋อศึกษานบี
อยู่อยู่แบบศึกษา
ครับผมมันไม่ได้
ฉะนั้นจึงมีความรู้มากไง คนเราถ้าอยู่แบบอาศัยเนี่ย
อาศัยเนี่ยอ๋อเหรอเออเกาะเกาะเขากินอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ไม่ได้อะไร ก็อย่างเดียวนะครับฉะนั้นเราเราจะเห็นได้ว่า
<laughs> ครับผม เออ
คนที่อยู่กับท่านนบีนั้นจึงจึงไม่เท่ากัน
ครับ
บางคนก็มีรายงานมาน้อยบางคนก็มีรายงานข้อปฏิบัติของท่านนบีนี่มีมาก
อือฮึ ครับ
ตอนนี้ใครที่สนใจมากน้อยแค่ไหนก็เป็นหลักธรรมดาของมนุษย์เรานะครับ
อือฮึ
เป็นซอฮาบะห์เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ได้จากนบีนั้นอาจจะมีข้อแตกต่างกัน
อือฮึ ครับต่างๆด้วยกับปัจจัยหลายอย่างด้วยจากการปัจจัยของความสำคัญในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับท่านนบีและก็บางครั้งบางคนเนี่ยเช่นท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นท่านเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นผู้ที่มีชักซียะห์บุคลิกในการเป็นผู้นำท่านนบีส่งให้ไปอยู่ตามหัวเมือง
ฉะนั้น ครับ ครับ ครับ
ก็ได้เลยรายงานหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับท่านอบูฮุรอยเราะห์ที่นบีโผล่จากปากประตูบ้านเนี่ยก็เจออบูฮุรอยเราะห์เลย
ครับ ครับ
นะนี่คือสิ่งที่
อบูเราะห์ดักรออยู่แล้วนบีจะทำอะไร
<laughs> เออ
ก็จะได้เอาการกระทำของนบีเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ครับผม
ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ที่เราว่านะครับเนี่ยเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่ว่าคนเราอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
จะเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าจะเป็นใครห่างไกลแค่ไหน
ครับ
ในเมื่อมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันเนี่ย
อือฮึ
เราจะต้องมีการศึกษากัน
อ่า
ตรงเนี้ยเป็นส่วนสำคัญคนเราต้องฉลาด
อย่า ครับผมอย่างน้อยๆต้องศึกษาว่าคนที่อะไรนะฮะคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเขาชอบอะไรเขาอะไรอะไร
เออ เออ อ่าเขามีลักษณะอย่างไร
ดูท่านนบีตื่นเช้ามาอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยมาพร้อมกับอะไรนะฮะอะไรน้ำที่ท่านนบีจะล้างหน้าล้างตาอาบน้ำนมาซเลย
ครับ
พร้อมนำมาพร้อมกับน้ำที่ท่านนบีจะเข้าห้องน้ำเลย
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่านี่คือการที่เขาเรียนรู้ว่าพอตื่นเช้ามามาแล้วเนี่ยนบีต้องทำอะไร
ครับ
นะนะมันก็มันก็ต้องเราก็ต้องเหมือนที่อาจารย์ยายาบอกต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อยู่แบบศึกษาอย่าอยู่แบบอาศัย
อืมอาศัยอย่าดูแบบอาศัยถ้าเพื่ออาศัยก็รอเขาว่ากันอย่างเดียวนะ
ครับ
ถ้ามีอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่เราศึกษาเพราะเราเรียนรู้เรียนรู้อีกฝ่ายตรงข้ามเราก็ต้องมีความอะไรฮะสามารถที่จะเอื้อต่อกันและกันได้
เหมือนกับ ครับ ฉะนั้นที่ว่า มุมินเป็นพี่น้องกันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เราดูว่าการอยู่ร่วมกันของมุมินเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าศึกษาได้ตลอด
ครับ
อ้าวมุมินอยู่ร่วมกันในรูปแบบการทำอิบาดะห์
อ่าครับผม
ละหมาด ละหมาดที่เราไปละหมาดนี่เราอย่าลืมว่าเราไม่ใช่ว่าไปได้เรื่องทำอิบาดะห์อย่างเดียวเราไปได้ความรู้ด้วย
แน่นอนฮะ
ฉะนั้นเราเราไปเป็นมะมุม
อือฮึ
อิหม่ามอ่าน
ครับผม
อิหม่ามอ่านดีอ่านถูกอ่านถูกหลักในชีวิตอย่างดี
อืม
นี่
เราได้เรียนรู้
เราก็ได้ซึมซับเข้ามา
อ่าซึมซับกัน
นี่เหมือนกับศึกษาไว้ในตัวอยู่
ครับผม
แล้วพอละหมาดเสร็จอิหม่ามก็นะซีฮะห์
เออได้พูดคุยให้ฟัง
ได้พูดคุยได้บอกเราได้ศึกษา
เออฮะ
ฉะนั้นว่ามุมินถ้ารวมกันแล้วก็เป็นประโยชน์
อืม
ฉะนั้นหะดีษของนบีบทหนึ่งนี่กล่าววัลมุมินุกุลลุฮูมัมฟะมุมินทุกคนเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น
อืม
ตรงนี้แหละครับอยากให้ทุกท่านได้ ได้เห็นว่า ถ้าเป็นมุมินนั้นต้องเป็นประโยชน์
นะถ้าหากเป็นมัฟฮูมุคอลาฟะห์อาจารย์
อืม
<laughs> ถ้าความอะไรนะ
<laughs> ถ้าไม่เป็นประโยชน์
ถ้าถ้าไม่เป็นประโยชน์แสดงว่าความศรัทธาความอีหม่านของเราเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้เป็นมุมินแน่ถ้าไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรกับใครดิ
เนี่ยมัน มันมันไม่มัน คือเราก็ไม่ว่าเขาไม่ใช่มุมินแต่ว่าลักษณะมุมินนั้นต้องเป็นลักษณะที่เป็นประโยชน์
เออ เป็นประโยชน์นะ
ถ้าเขาไม่เป็นประโยชน์เนี่ยก็ไม่เป็น
ไม่ แน่นอนไม่ว่าจะประโยชน์กับตัวเองหรือว่าประโยชน์กับคนรอบข้างก็ตามแต่อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นประโยชน์ทุกอย่างนะ
ครับ ครับ ครับเอาก็ก็พูดกันง่ายสมมติว่า เราเนี่ยนะครับไปอยู่ในกลุ่มคนที่ ที่ ไม่ใช่มุมิน
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
เขามีความเชื่อแต่เราไปอยู่เนี่ยถามว่าเรานี่เป็นพิษเป็นภัยให้กับเขา
อืม
หรือว่าเรานี่ทำประโยชน์ให้กับเขา
อ่าเนี่ยเราก็ต้องคิดนะก็ต้องต้องพิจารณาแล้ว
อ่าอ่า ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่มีลักษณะมุมินนะครับเราไปอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่ใช่มุมินเราก็เป็นประโยชน์กับเขาได้ เป็นประโยชน์ได้ไงในเมื่อเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดื่มสุรายาเมา
เออ อ่าฮะ
ไม่เล่นการพนัน ก็ไม่เดือดร้อนไม่ไปลักขโมยเขา
ครับผม อ่า
แต่เราว่าที่คนที่เราไปอยู่ในกลุ่มเขาเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์ตรงเนี้ยเราเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เขาครับผม
ไม่ความเดือดร้อน แล้วก็แต่เขามีปัญหาเราไปช่วยเขาได้
อืม
ฉะนั้นเขาจึงได้ลักษณะที่ว่ามุมินอยู่ที่ไหนนั้นต้องเป็นประโยชน์
ต้องเป็นประโยชน์อ่า
ต้องเป็นประโยชน์
อยู่ได้มีประโยชน์พึ่งได้นะครับให้ประโยชน์กับผู้อื่นนะฮะสร้างประโยชน์กับตัวเอง
ครับ
นะ
ฉะนั้นถึงว่ามุมินเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าการอยู่ของมุมินเนี่ยจะอยู่จำนวน ในลักษณะชุมชนเล็กๆมันก็เป็นประโยชน์
อือฮึ ครับ
จะอยู่ในชุมชนใหญ่ก็เป็นประโยชน์เอาเราดูการรวมตัวกันอาจารย์บุญสิทธิ์
ครับผม
มุมินที่รวมตัวกันเนี่ยนับตั้งแต่การละหมาดยามาอะห์ที่บ้าน
อือฮึ
คนที่ไม่สามารถที่จะไปมัสยิดได้
ครับผม
นะครับเช่นหญิงนี่ก็มีสุนมีส่งเสริมให้ละหมาดฟัรดูที่บ้าน
อ่าฮะ
เมื่อพ่อแม่ลูกพ่อก็อยู่ไกลกับมัสยิดไปไม่ได้ก็ก็ละหมาดที่บ้าน ก็นี่ก็คือหมายถึงว่าในครอบครัวเนี่ยก็เป็นประโยชน์รวมตัวกันเป็นประโยชน์
ครับ อือฮึ
แล้วก็อ้าวถ้าสามารถที่ไปมัสยิดได้ ก็ผู้ชายก็ส่งเสริมให้ละหมาดฟัรดูที่มัสยิด
อือฮึ
แล้วก็ในเมื่อไปมัสยิดเนี่ยในเมื่อไปรวมตัวกันที่มัสยิดนี่ก็เป็นประโยชน์อีก นี่ก็คือในรอบวัน ถ้าในรอบสัปดาห์ก็มีละหมาด ยุมะห์ละหมาดวันศุกร์ไปรวมคนจำนวนมากๆก็เป็นประโยชน์ เพราะการไปละหมาดวันศุกร์นี่ได้ไปพบ
ครับ
กันในการที่เราทำอิบาดะห์ทุกคนเข้าไปในมัสยิดอย่างสงบเสงี่ยมแล้วก็หลังจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับตะฮิยะตุลมัสยิดเรียบร้อยแล้วเราก็ยังได้อ่านซิกรุลลอฮ์ได้อ่านอัลกุรอานจนกว่าว่าจะถึงเวลาคุตบะห์เราก็ได้ประโยชน์ ฉะนั้นไปมัสยิดนี่เราก็ได้ประโยชน์อย่างมากมาย
อือ
ฉะนั้นมุมินเราเนี่ยรวมตัวกันตรงไหนเป็นประโยชน์ตรงนั้น
อย่าทำตัวเป็นคนที่ <laughs> ไม่มีประโยชน์อย่าทำตัวเป็นคนที่ไร้ค่าดังนั้นแต่ถ้าเราทำตัวแบบนั้นความศรัทธาของเราอาจจะนะครับสั่นคลอนความศรัทธาของเรานั้นอาจจะน้อยดังนั้นมุสลิมนะครับจะอยู่ตรงไหนต้องเกิดประโยชน์อยู่ตลอดเวลาอยากที่จะให้เราได้คำนึงนะครับว่า ผู้ศรัทธาเนี่ยนะเป็นคนที่จะต้องทำให้ตนเองนั้นได้ได้นะฮะได้มีสิ่งที่จะอำนวยประโยชน์ให้กับคนรอบข้างไม่ว่าจะด้านอะไรความคิดของเราก็ตามแต่บางคนมีความคิดที่เราก็เสนอความคิด
ครับ ครับ
มีทรัพย์สินเราช่วยในด้านทรัพย์สินมีพละกำลังเราช่วยในด้านพละกำลังดังนั้นคนแต่ละคนที่อาจารย์ยายาเพราะที่อาจารย์ยายาได้ยกตัวตัวอย่างมาว่าต้องมีประโยชน์กับผู้คนเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ดูในสังคมว่าดูแล้วว่าเออเป็นคนมีค่า
ครับ
<laughs>
คือคนเราเนี่ยนะครับถ้าทำตัวไม่เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับ
อืม
เราเสียดายคุณค่าที่อัลลอฮ์ให้มา
อืมใช่ฮะ
เสียดายมาก
ครับผม
มือเนี่ย
นะฮะ
มี สัตว์โลกอื่นที่ที่มีมีประโยชน์เท่ากับมือของมนุษย์ไหม
อ้าวไม่มีฮะไม่มีอะ
ไม่มีอ่ะเราจะดูสิงสาราสัตว์ชนิดไหนก็ตาม
ครับผม
อ้าวลิงที่ว่ามันมีใครแต่มันก็ยังไม่ไม่มีความเขาเรียกว่ามีประโยชน์ที่จะทำประโยชน์ได้เท่ากับมือของมนุษย์
เออคล้ายๆอือฮึ
แต่ว่าเท้าของมนุษย์ก็ดีหรือจะหูตาของมนุษย์ก็ดีเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งสิ้น
ครับผม
แต่เรากลับมาเอามาไม่เป็นประโยชน์มาดูแลไม่เป็นประโยชน์เสียดาย
<laughs> แสดงว่ามันเราแยกกับสิงสาราสัตว์เนอะอาจารย์งั้น
เออเสียดายเสียดาย
<laughs> เสียดายนะ
เสียดายอัลลอฮ์ให้ของดีมาแต่เราไม่รู้จักใช้ของดี
อืม
คือให้ของดีมาแต่เอาไปใช้ของในทางที่ไม่ดีเนี่ยเสียดายไหม
อ่า เอาเหรอเสียดายสิอาจารย์อืมดังนั้น
เสียดายนะครับ มีมีมีเรือเนี่ยเขาให้รับ คนที่หรือมีรถมีรับคนที่ที่จะไปส่งแล้วเก็บเงินนี่มันได้ประโยชน์
อืม ครับผม
แต่นี่ไปรับขโมยขโจรไปอย่างนี้มันได้ประโยชน์ไหมล่ะ
ไม่ได้ประโยชน์บางทีโดนโดนต้นรถไปอีก
ในลักษณะเช่นนี้เรา เรามีของดีที่อัลลอฮ์ให้มา
<laughs> อือฮึ
ที่เป็นประโยชน์เราก็จะต้องเอานั้นทำประโยชน์ให้กับคนอื่นนี่คือชีวิตของมุมิน
ครับผม
ฉะนั้นที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนามัลมุมินูนะอิควาแท้จริงมุมินเป็นพี่น้องกันเนี่ยนะ พี่น้องกันนี่ก็คือฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยกุมจงสมัครสมานสามัคคีระหว่างพี่น้องของพวกเจ้า
อืม
ก็คือหมายความว่าคำว่าสมัครสมานสามัคคีเนี่ยทำให้เกิดรักใคร่กันปองดองกันเนี่ย มันจะมีอยู่ ประเด็นหนึ่งก็คือแต่ละคนจะต้องมีความเข้าใจว่า จะต้องหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้ซึ่งกันและกันนั่นถึงจะสมัครสมานสามัคคีกันได้
อืม ไม่ใช่ว่าเราเอาแต่เขาจะอะไรเขาจะให้อย่างเดียวเรารับอย่างเดียวไม่ได้ให้ใครเขาเลย
อืม คือเวลาเราจะเอาเอาของดี
อ่าฮะ
เวลาให้คนอื่นของไม่ดี
ของไม่ดีให้ไป
เราต้องหยิบยื่นของดีให้ซึ่งกันและกันเพราะทุกคนเป็นลักษณะเหมือนกันของธรรมชาติของที่เราให้มา
อืม ก็คือ
ก็คือชอบของดี
ชอบของดี
ชอบของดี
นะฮะ
ในเมื่อชอบของดีเราชอบของดีแสดงว่าอีกคนหนึ่งเพื่อนเราเขาก็ชอบของดี
อืม
มุมินอีกคนนึงก็ชอบของดีแต่ถ้าเขาชอบของดีเราให้ของดีเราชอบของดีเขาให้ของดีมา
ครับผม ครับผม
มันก็
มันก็ไปกันได้เหมือนกับที่ท่านนบีบอกว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิ
ไปได้ อืม อืม
มายุฮิบบุลินัฟซิฮินะคนหนึ่งคนใดจะไม่ศรัทธาตราบใดก็ตามที่เขานั้นนะ
ครับ
ยังไม่ศรัทธาตราบจนกว่าเขานั้นจะรักพี่น้องของเขาเหมือนกับที่รักตัวเองเรารักตัวเองอยากจะได้อยากจะทำอยากจะอะไรให้ได้กับตัวเองแบบไหนเราก็ต้องหยิบยื่นในสิ่งที่เราก็มีน่ะให้กับพี่น้องของเรา
ให้กับคนนั้น ครับ
นะดังนั้นนะครับชีวิตของผู้ศรัทธาที่บอกว่าเป็นพี่น้องกันน่ะมันต้องเป็นพี่น้อง แบบไหนเป็นพี่น้องแห่งความศรัทธานะ บนอยู่บนพื้นฐานความศรัทธานะ
คือพี่น้องกันเนี่ยมันจะต้องมีการแสดงออกอย่างพี่น้องด้วย
อือฮึ
ไม่ใช่ปากว่าพี่น้องพี่น้องอย่างเดียวแต่ว่าไอ้การแสดงออกนะมันเหมือนศัตรูไม่ได้
<laughs> แสดงออกเป็นศัตรู
ก็คือ มุมินเป็นพี่น้องกันแต่เราเติม
อืม เออเติมไง
แท้จริงมุมินเป็นพี่น้องคู่อาฆาตกัน
<laughs> อัลลอฮ์
อืม
มันถามว่าแล้วแต่ว่าไม่ไม่ได้ตามที่สิ่งที่อายะอายะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า มาวะอัศลิฮูบัยนะอาคอให้กุม
อ่า มุมินต้องสมัครสมาน
สมัครสมานสามัคคีกันถ้าจะเป็นผู้ศรัทธาต้องสมัครสมานสามัคคีครับไม่จะด่ากัน
คอยเชื่อม คือมันจะไปคู่อาฆาตกัน
เออไม่ได้คู่อาฆาตกันไม่ใช่ว่ากันไม่ได้ด่ากันไม่ใช่ทะเลาะกัน นะนี่
แต่นี้ลักษณะที่ท่านนบีได้บอกเรื่องลักษณะของมุมินเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไงเนี่ยมันมีเยอะนะครับ
ครับผม
อันนี้
เหมือนที่หะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้อัลมุมินุลิลมุมินิกัลบุนยานียะชุดดุบะดูบะดอ
อ่า อืม
อัลลอฮ์นะวะชับบะกะบัยนะอัศาบิอาซาบิอฮินะฮะ ท่านอบูมูซาอัลอาชารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่านะครับว่าท่านนบีบอกว่าอัลมุมินุลิลมุมินิผู้ศรัทธากับผู้ศรัทธานะเปรียบเสมือนอาคารยะชุดดุบะดูฮูบะดอที่มีความยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันวะชับบะกะบัยนะอัซาบินะและท่านนบีก็ได้อะไรครับ ประสานนิ้วมือเข้าหากันอาจารย์ฮะหมายความว่ายังไงนะผู้ศรัทธาเปรียบเสมือนอาคารที่ยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันเนี่ยหมายความว่าไงครับ
ครับ คือ อาคารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาคารไหนก็ตาม
ครับผม
นะครับเสาก็ดี
อืม
ที่เราเรียกกันฝาก็ดี
อืม ครับผม
หลังคาก็ดีพื้นก็ดีเนี่ย
อืม จะดูสวยงามได้นะ
มันจะต้องยึดกัน
ยึดกัน
คือถ้าเราเสาปักไว้ต่างหาก
อือฮึ
แล้วก็ฝา
เอาไปแปะเอาไปไว้ต่างหากที่นึง
เอาไว้ต่างหาก
อืม
พื้นเอาไว้ต่างหาก
เออ
ถามว่ามันไม่ได้ยึดกันเนี่ย
ถามว่า
หนึ่งนอกจากไม่แข็งแรงแล้วก็จะอาศัยอยู่กันได้ไหม
ไม่ได้
อาศัยอยู่กันไม่ได้แข็งแรงก็ไม่แข็งแรง
<laughs> ครับผม
เพราะมันไม่ได้ยึดกัน
เออ
แล้วก็ถ้ายึดกันแล้วเนี่ยหนึ่งคือการล้มคว่ำหรือการหกเขมรหรือการที่จะทรุดมันก็ไม่มี
อืม อืม ครับผม
เพราะแต่ละแต่ละส่วนนั้นแต่ละส่วนมันยึดกัน
แต่ละส่วนนะยึดกัน อืม
ส่วนนี้หนักส่วนนี้มันก็พยุงกันเอาไว้
อืม
มันก็มีส่วนในการที่จะนั่นกันเขาบอกเขาบอกว่าถ้า เราเทพื้นไปเนี่ยนะเสาหลายๆต้นเนี่ยเราเทคานให้ถึงกัน
ครับผม
พอถึงกันเนี่ยมันจะไม่ทรุด
อือฮึ
แต่ถ้าเราเสาต้นเดียวนี้ต้นหนึ่งตรงนู้นต้นหนึ่งต่างหาก
อือฮะ
มันจะทรุดได้
อ๋อเพราะมันไม่ไม่เชื่อมกันไม่ไม่
แต่นั้น มันไม่เชื่อมกัน
ไม่ไม่ได้เป็นอะไรนะที่ติดกันและกัน
ด้วยกัน
อืม
แล้วก็จะเป็นฝากับเสามันก็ต้องยึดกัน
ครับผม
ถ้ายึดกันแล้วเนี่ยเสามันก็จะไม่ล้ม
อ่า
ฝามันก็จะไม่หลุด
เออ
มันก็จะอยู่ได้
ใช่ มันก็อยู่ได้และ
อยู่ได้ทั้งเสาทั้งฝาแต่ถ้าแยกกันนะ
เออแล้วเราทั้งฝา เออ
ถ้าแยกกันนะเสานั่นก็อยู่ไม่ได้
อยู่มาก็ล้มแล้วก็ฝาฝานี่ก็
อ่า ฝามันก็
ก็ปลิว
มันก็ปลิวไปได้
เออ
ฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับ มุมินเนี่ยนะครับเราจะต้องคำนึงถึงว่า
ครับ
คนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าลอยหน้าลอยตาฉันอยู่ได้มีอาหารการกิน
อืมไม่ได้สนใจใคร
มีเงินเดือนมากมายแล้วก็ส่วนมุมินอีกคนจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาฉันไม่เกี่ยว
อืม
อย่างนี้ไม่ได้ อย่าลืมว่า
อ๋อ
มุมินเนี่ยต้องให้คำนึงถึงอย่างนี้
ครับ
ถ้าหากว่าเราถือว่าเราอยู่ได้แล้วเราอยู่เราไม่สนใจกับคนที่เขาลำบากคนที่เขาอยู่ไม่ได้
อือฮึ
ถ้าเขาลำบากไปเนี่ย คุณจะต้องนึกว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่ดึงเขาขึ้นมาอย่างเดียวเขาอาจจะดึงเราลงไปก็ได้
เราโลจมไปลงไปด้วยก็ได้
ลงไปก็ได้
อืม
ฉะนั้นว่าตรงนี้แหละที่ว่าจะต้องช่วยกันนะ พอช่วยกันแล้วทุกคนก็พยุงขึ้นมาได้ทั้งหมด
อ๋อ ครับผม
นะครับ
นะดังนั้นผู้ศรัทธาจะต้องมีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเสมือนกับบุญญานที่ตึกอาคารดังนั้น เมื่อตึกอาคารนะฮะถ้าหากว่าเรายึดแต่กันเมื่อมีอะไรก็พูดจากันมีอะไรก็บอกกล่าวกันมีอะไรก็พูดคุยกันนะฮะต่างคนที่ท่านอาจารย์ได้บอกว่าถ้าอันไหนอันไหนอะไรนะแย่ลงไปเรามันก็ถ้าฉุดยึดขึ้นมาเพื่อที่จะให้มาเท่ากันเสมอเหมือนกันเราลำบากที่ท่านนบีพูดอย่างนี้ก็เหมือนว่าเราอย่าชุดดูบาดูฮูบาดอก็คือลำบากก็ลำบากด้วยกันมีความสุขก็มีความสุขด้วยกันดังนั้นที่ท่านนบีบอกประสานนิ้วมือเข้ากับกันและกันหมายความว่ามีความสมัครสามัคคีนะต่อกัน
ครับ ครับเกาะกันแน่น
เกาะกันแน่นนะฮะ
ครับ
เหมือนที่อาจารย์บอกเป็นประจำนะครับว่ามุสลิมนะครับนะฮะอะไรนะรวมกันนะรวมกันนะจะเป็นรวมกันไม่ไม่ตายหมู่นะฮะ
คือเรื่องครับ คือ อ่า ถ้าแยกกันอยู่แล้วอาจต่างคนต่างตายก็ได้
ครับผม <laughs> ดังนั้นพี่ผู้ผู้ศรัทธานะฮะจะต้องจะต้องอยู่อย่างผู้ที่มีความสมัครสมานสามัคคีไม่ใช่รวมทั้งทีแล้วก็อะไรฮะนะรวมทั้งทีที่อาจารย์ผมจำจากอาจารย์นั่นแหละนะรวมทั้งทีวัวควายตายกันเป็นเบือเนี่ยก็ ขอไม่ใช่เป็นแบบนั้นแต่ขอให้รวมตัวเหมือนกับที่ท่านนบีบอกว่า อย่างผู้ศรัทธาที่แท้จริงและอีกหะดีษหนึ่งอาจารย์ฮะที่ท่านนบีได้เปรียบเทียบเช่นกันฮะ
ครับ
เปรียบเทียบเช่นกันฮะ ว่ามัซลุลมุมินีนะฟีตาวาดิฮิมวะตะรอฮุมิฮิมวะตะอาตุฟิฮิม มัซลุลญะซะดิ อิซะชตะกามินฮุอุดวัน นะฮะตะดาอาละฮูซาอิรุลญะซัดบิสซะฮวิวัลฮุมมะ ท่านนบีนะครับหะดีษนี้ได้เล่าจากท่านนุอ์มานบินบะชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้เล่านะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับว่า เปรียบเทียบผู้ศรัทธาในเรื่องความรักนะหนึ่งในเรื่องความรักสองในเรื่องความเอ็นดูสามในการให้ความช่วยเหลือของพวกเขาซึ่งที่มีต่อกันและกันนะเปรียบเสมือนกับร่างกายอันเดียวกัน นะฮะ มัซลุลญัสดนะฮะ บางรายงานมัซลุลญัสดุลวาฮิดนะฮะเปรียบเรื่องเหมือนร่างกายอันเดียวกันอิซาชตะกาเมื่ออวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใด นะมินหูอดวนนะฮะอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งมันนะมีผลกระทบได้รับความเจ็บปวดอวัยวะอื่นๆนะครับก็จะเป็นเจ็บปวดไปด้วยนะเจ็บไปทั่วร่างกายนะครับพาให้อะไรครับ นะ ให้เกิดการอัซาร์ เกิดการนอนไม่หลับแล้วก็เกิดการนะครับรู้สึกเจ็บปวด นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษตรงนี้นะครับอาจารย์หมายความว่าอย่างไรที่อัลลอฮ์บอกว่าความศรัทธาของผู้ศรัทธาเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะด้านความรักความเอ็นดูความเมตตานั้นแล้วก็และความช่วยเหลือเนี่ยนะทำไมท่านนบีจึงบอกว่าเหมือนนะร่างกายเดียวกัน
ครับ ในหะดีษของนบีบทนี้นะครับ
ครับผม
ท่านนบีได้เปรียบเทียบเนี่ยเรา สามารถที่จะเข้าใจได้สองประเด็น
อืมว่า
ประเด็นหนึ่ง ก็คือ ลักษณะของมนุษย์ที่อยู่รวมกันที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาเนี่ย
ครับผม
มันเหมือนกับเรือนร่างเดียวกัน
อ๋อมันเหมือนเราได้
ในแต่ละส่วนมันจะรักกัน
จะอ๋อ
มันจะเมตตากัน
มันจะอยู่ด้วยกัน
มันจะอยู่ด้วยกันเช่น
มันจะสัมพันธ์กัน
มันจะรักกันเราเราจะเราจะเห็นได้ว่า
เออ
ในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับ
ครับผม
อวัยวะส่วนอื่นนี่ก็มักจะไปลูบไปคำ
เออฮะอ่าฮะ
มันจะสนใจ
ใช่ครับผม
สนใจอยู่ตลอดนะครับเช่นอย่างเป็นใบหน้าเรามือไม้เรา
อือฮะ
อวัยวะส่วนหนึ่งเนี่ย
เออ
ก็จะไปลูบไปคำอยู่ตลอดว่าเออมันเป็นยังไง
อืม
มันมีเม็ดมีอะไรอะไรต่างๆมีฝ้าไฝอะไรไหม
ครับผม เออ
อันนี้ก็คือด้วยความรักที่ถ้าตรงไหนที่เป็น
เออ
อะไรแล้วก็ คือความรักเนี่ยมันจะถึงกันตลอด
ครับผม
ฉะนั้นถึงกันเหมือนกับอวัยวะแต่ละส่วนถึงกัน
อื
ใช่ไหมเพราะมันมันรักเนี่ยมันก็จะไว้รูปไปค้ำอยู่ตลอด
มครับผม ต้องไปทะนุถนอมมาดูลูกว่าเออมันเป็นยังไงบ้างมันมีอะไรมามามีตรงนั้นตรงนี้ไหม
ดูตลอดอ่า อ่า แล้วก็นี่หนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งที่เปรียบเทียบก็คือว่าถ้าส่วนไหนที่เป็นปัญหา
อือฮึ
เจ็บปวด อีกส่วนหนึ่งก็
ครับ
อาศัยความเจ็บปวดไปด้วย
อืม
ก็พูดกันได้ว่าอย่างกับมือเราถูก หนามตำ
ครับผม
ถูกหนามตำแล้วก็
โอ้โห
บวมขึ้นเป็นหนองเป็นอะไร
อืม อืม
มันก็ปวดมันก็ปวดร้าวไปทั้งตัว
ครับผม
อวัยวะส่วนอื่นก็ลำบากไปด้วย
ลำบากจะทำอะไรจะเดินเหินไปไหนหรือว่าจะจะหยิบต้องอะไรนี่โอ้โห
เออครับ เออ ครับ
มือมันเจ็บแล้วจะหยิบลำบาก
อ่า ฉะนั้นในลักษณะนี้ก็เปรียบได้กับมุมินที่อยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าคนอยู่จะอยู่คนละที่แต่ถ้าว่าถ้าคนหนึ่ง
เออ ครับผม อ่ะฮะ นะมันถึงกันอ่ะ
มันถึงกัน
ครับผม
ก็เพราะว่าสาเหตุถึงกันเพราะว่ายามปกติเนี่ยก็ ก็ไปมา
ไปมาหาสู่กัน
ไปมาหาสู่กัน
ครับผม
เมื่อใครเป็นอะไรไปปุ๊บเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย
เออ
ฉะนั้นมีบ้านเพื่อนบ้านมุมินในกันโอ้โหเขาไม่สบายกันทั้งบ้านเลยอีกอีกคนหนึ่งที่อยู่อีกบ้านหนึ่งก็เคยโอ้โห
ครับผม อืม
ไม่ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจบางคนอาจารย์เวลา
ไม่สบายใจ อืม
ผมสมัยก่อนนะคนผมคนสมัยก่อนทันนะนะบางทีเวลาบ้านไหนไม่สบายเนี่ยคนก็โอ้โหจะมาเยี่ยมแล้วก็คนมาบางทีอะไรฮะก็ต้องต้อนรับเอาบ้านบ้านโน้นก็เอามะพร้าวมาช่วยบ้านนี้ก็เอาอะไรเอาข้าวมาให้และบางคนก็มีพละกำลังก็ช่วยหุงข้าวหุงปลาบางทีเพราะว่าคนเยี่ยมหนุ่มมาไกลนะฮะมาเยี่ยมกันนะดังนั้นเราก็จึงเห็นนะครับว่าชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยนะว่ามีความเอื้อเฟื้อเอ็นดูซึ่งกันและกันแต่นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้อีกนิดนะครับว่าความรักความเอ็นดูความเมตตาของผู้ศรัทธานั้นเป็นตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นั้นนะหมายความว่าอย่างไรนะครับพักสักครู่เดียวครับ
อืม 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 ครับ ครับ
قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا.